สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ แอนคุงนะครับ กับเกม Plants vs Zombies นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ด่านเลเวล 2-3 นะครับ ในโหมด Adventure นะครับ ไงก็ลุยกันเลยครับ แอนคุงเฮานะครับ บ้านหลังเดิมครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้น่าจะมีซอมบี้เพิ่มเข้ามานะครับ เป็น screen door ซอมบี้นะครับ ซอมบี้ประตูนะครับ นอกจากนั้นก็ไม่มีประเภทอื่นนะครับ ต้องมีหัวกรวยกับซอมบี้ธรรมดานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอาตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้ครับขาดไม่ได้ครับของฟรีครับ เอาตัวนี้ไปเล่นดูนะครับ ก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง เอาเป็นตัวนี้ไปแล้วกันครับ ก็น่าจะครบนะครับ ก็ลุยเลยครับ ตามสเต็ปเดิมครับ ของฟรีวางก่อนเลยครับ ซอมบี้ยังไม่มาครับ ไม่เป็นไรครับ มาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ มาตรงนี้ ไอ้ตรงที่วางไว้ไม่มา ยิงให้ล่วง นี่วางอีก เดี๋ยววางสัก4แถวนะครับ ก็สบายๆ แล้วก็แถวสุดท้ายตามสูตรเดิมครับ เป็น เดี๋ยวเอาเห็ดใหญ่สักแถวนึงครับ แถวนี้นะครับ แล้วก็เอา ถั่ว นะครับ สัก1แถวนะครับ หินนี่จำเป็นไหม ไม่ต้องก็ได้ครับ ด่านนี้เล่นสบายๆ น่าจะยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ยิงไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ เห็ดแสงอาทิตย์เราครบแล้วครับ 5 ต้นนะครับ เพราะเห็ดฟรีนี่ดีเลย์ค่อนข้างน้อยนะครับ เร็วครับ ก็เราก็ปลูกได้เรื่อยๆครับ ไม่ต้องเสีย แสงอาทิตย์นะครับ เพราะแสงอาทิตย์ก็ได้น้อยนะครับ ตอนนี้ได้630แล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ ในด่านที่ผ่านมานะครับ ตาลุงหนวดเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเก็บได้750ก็จะมีของมาขายให้เรานะครับ ก็อีกหน่อยเดียวก็ถึงแล้วครับ ให้ซอมบี้มันทำตังตกไว้บ้างครับ เดี๋ยวก็ได้ครับ ไม่นานครับ อันนี้อันตรายครับ เอาเห็ดลูกใหญ่มาวางเลยดีกว่า เผื่อมันรอดมา แต่น่าจะไม่ถึง เอาละครับ เห็ดเราเริ่มเจริญเติบโตครับ เราก็จะซื้อของได้เยอะขึ้นนะครับ มันอึดจริงๆตัวนี้ อึดจัดเลย โอ้โห มากินของเราละ เสียเห็ดไป1ดอกครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยวเห็ดฟรีเราก็สร้างให้เต็มพื้นที่ไว้ครับ เอามาให้ทุกตารางนิ้วเลย เพราะเห็ดนี้โจมตี4ช่องนะครับ ก็น่าจะถึงตรงนี้นะครับ โอ้ย Final Wave มาแล้ว ตรงนี้ดีกว่าครับ บลึมครับ นี่ครับ อ้าว ไอตัวนี้ไม่โดน โอ้ย ยังไงก็ คงทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับ ลอยลำ ไอตัวนี้เลยไม่ได้ใช้เลย จบเกมซะก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่งอ่ะสิ รอดมาได้อ่ะ ให้มา โอเคครับ ได้ไอเทมใหม่อีกแล้วครับ ไอเทมตัวนี้ นะครับ มันจะไว้ขุดหลุมศพนะครับ ขุดหลุมศพที่มีอยู่บนสนามหญ้าของเราออกไปนะครับ เพราะ ไอหลุมศพเนี่ย ถ้าเกิดเป็นช่วงท้ายเกมนะครับ มันจะมีซอมบี้โผล่ขึ้นมา ถ้าเกิดเราขุดออกไปหมดเนี่ย มันก็จะทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะครับ ยังไงนะครับ ด่านที่นะครับ 2-3 นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ แล้ว ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน คลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ See you again ครับผม